สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Esan Zap ทุกๆคนนะคะ วันนี้นันก็มีข้อมูลข่าวสารมาฝากพี่น้องชาว Esan Zap เหมือนเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลข่าวกันค่ะในช่องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาว Esan Zap ทุกๆคนนะคะ แล้วก็สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะ แจ้งข่าวด่วนอีกแล้วค่ะ เช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ใครยังไม่ได้รับเงินนะคะ รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะคะ โดยค่ะขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะคะ เช็คสิทธิ์ ดับเบิลยู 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 เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม เช้านี้หลายคนสถานะเปลี่ยนได้รับเงิน ห้าพัน บาท เป็นยังไงเราไปดูในข้อความข่าวกันค่ะ ตรวจสอบสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม นะคะ ธกสเร่งจ่ายเงินเกษตรกร ส่วนที่จ่ายไม่ทันในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ พร้อมย้ำว่าผู้ไม่ได้รับสิทธิ์ให้รีบอุทธรณ์นะคะ ให้รีบยื่นอุทธรณ์ภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ ถ้าไม่รีบท่านเสียสิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความข่าวค่ะ จากกรณีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้นะคะ รายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนค่ะ เป็นระยะเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ รวมวงเงินอของโครงการนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ โดยเริ่มทยอยโอนผ่านธนาคารธกสทุกสาขากว่า หนึ่งพันสองร้อย สาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ วันละประมาณ หนึ่ง ล้านราย ทางด้านนายเฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยความคืบหน้าโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ว่า สำหรับเกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ที่มีการขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรไว้ ภายในวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะ และก็เกษตรกรกลุ่มที่สอง ซึ่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนไว้ระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ โดยให้รีบดำเนินการยื่นอุทธรณ์เพราะจะหมดเขตภายในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะคะ ถ้าหากท่านเช็คสถานะแล้ว ท่านยังไม่ได้รับเงิน เงินยังไม่เข้า สถานะของท่านยังไม่เปลี่ยน ให้ท่านรีบอุทธรณ์นะคะ แต่ถ้ากรณีของสถานะของเกษตรกรท่านไหนที่ได้รับ แล้วก็เปลี่ยนสถานะแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วย ท่านได้รับเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะนี้นะคะ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสนะคะ เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ส่งรายชื่อเกษตรกรที่ให้กับธนาคารธกสจ่ายเงินเพิ่มอีก แปด แปดแสนสองหมื่น กว่ารายนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา คาดว่าเป็นล็อตใหญ่สุดนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่มขึ้นทะเบียนและก็ปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ แต่ทั้งนี้นะคะ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นจึงไม่แน่ใจว่าจะดำเนินทันหรือไม่ เพราะต้องนำรายชื่อทั้งหมดเนี่ยไปตรวจสอบกับกรมการปกครองก่อน ถ้าไม่ทันก็จะจ่ายในช่วงของวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สอง มิถุนายนแทนนะคะ ซึ่งช่วงนี้เริ่มจ่ายแล้ว ใครที่ได้รับเงินเยียวยาหรือว่าอยู่อยู่ในสถานะที่ยังไม่เปลี่ยนนะคะ ก็ขอให้เช็คด่วนนะคะ ถ้าเงินไม่เข้าให้รีบอุทธรณ์ด่วนเช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ธกส.พยายามจ่ายเงินเยียวยาให้แล้วเสร็จไม่เกินต้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จากก่อนหน้ากระทรวงเกษตรส่งรายชื่อมาแล้วนะคะ รวมแล้วเกษตรกรจะได้รับเงิน เจ็ดจุดหก ล้านรายนะคะ โดยมีการโอนเงินรอบแรกแล้วให้เสร็จก่อนวันที่ สิบห้า พฤษภาคมแล้วที่ผ่านมานะคะ ส่วนขั้นตอนนะคะ พี่น้องชาวเกษตรกร หรือว่าพี่น้องที่ลงเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรฟังทางนี้นะคะ ขั้นตอนการขอยื่นอุทธรณ์นั้นท่านต้องยื่นและก็ค้นหาข้อมูลด้วยตัวเองโดยแจ้งข้อมูลดังนี้ค่ะ มีชื่อแล้วก็นามสกุลพิมพ์เข้าไปนะคะ แล้วก็เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักพิมพ์ให้ถูกต้องนะคะ รวมถึงที่อยู่และรายละเอียดของอาชีพด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะสามารถยื่นอุทธรณ์ที่หน่วยงานพื้นที่ใกล้บ้าน แปด หน่วยงาน ย้ำนะคะ ถ้าท่านไม่มีรายชื่อเงินไม่เข้าก่อนวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ ท่านต้องรีบไปยื่นอุทธรณ์โดยด่วนนะคะ โดยสำนักงานที่รับเรื่องยื่นอุทธรณ์ก็คือสำนักงานที่ท่านขึ้นทะเบียนเกษตรกรไว้กับ แปด หน่วยงานนั่นแหละค่ะ ดังนี้นะคะ หนึ่ง กลุ่มส่งเสริมการเกษตรที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศนะคะสอง กรมประมงค่ะ ที่สำนักงานประมงจังหวัดและสำนักงานประมงอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศเช่นกันค่ะ สาม นะคะ กรมปศุสัตว์ค่ะ ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดและสำนักงานปศุสัตว์อำเภอทุกแห่งค่ะ และก็สี่นะคะ กรมหม่อนไหมค่ะ ที่กรมหม่อนไหมและก็ศูนย์หม่อนไหมทั้ง ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศนะคะ ห้า ค่ะ การยางแห่งประเทศไทยที่สำนักงานการยางแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดและก็ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ แล้วก็ยาสูบแห่งประเทศไทยนะคะ ในส่วนภูมิภูมิภาคทุกแห่งเลย และเจ็ดค่ะ สำนักงานอ้อยและน้ำตาลทราย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่งของเยียวยาเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะคะ รวมถึง แปด ค่ะ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกสาขาทุกแห่งทั่วประเทศทุกจังหวัดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ที่ส่วนภูมิภาคตรวจสอบแล้ว พอพอท่านไปรับเรื่องอุทธรณ์เจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบ พอตรวจสอบแล้วก็จะส่งเรื่องต่อมายังหน่วยงานต้นสังกัดให้ตรวจสอบอีก ซึ่งใช้ระยะเวลาไม่เกิน สาม วันนะคะ แล้วส่งต่อให้กับคณะกรรมการอุทธรณ์พิจารณาต่อไปค่ะ รวมแล้วระยะเวลาอยู่ที่ ห้า วันค่ะ หลังจากนั้นก็จะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ย้ำนะคะ ท่านถ้าไม่ได้รับสถานะที่เปลี่ยนแปลงหรือเงินไม่เข้าเงินไม่ถูกโอนเข้านะคะ ให้ท่านรีบไปยื่นอุทธรณ์ในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะคะ รักษาสิทธิ์ของท่านไว้ Esan Zap ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ และอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้ท่านนะคะนำสมุดบัญชีธกสของท่านนี่แหละค่ะ ลองไปปรับสมุดบัญชีที่ธนาคารธกสดูนะคะ เผื่อเงินเข้านะคะ ก็แสดงว่าท่านได้รับเงินเรียบร้อยนะคะ บางทีเราเช็คในสถานะของเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม อยู่ระหว่างการโอน อยู่ระหว่างการรอตรวจสอบสถานะไม่ขึ้น แต่ว่าเงินถูกโอนเข้าบัญชีแล้วก็อาจเป็นไปได้ แต่ท่านเอาสมุดบัญชีสมุดธนาคารไปปรับ หรือว่าไปปรับที่ธกสแล้วเงินยังไม่ขึ้น แน่นอนค่ะ แสดงว่าสถานะของท่านยังไม่เปลี่ยน แล้วก็สิทธิการเยียวยาของท่านต้องได้รับการอุทธรณ์ไม่เกินวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ ให้รีบไปยังสำนักงานที่รับขึ้นอุทธรณ์เรียบร้อยเลยนะคะ ให้รีบเลยนะคะ ขอบคุณดีๆจากข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทยทุกๆคนได้รับเงินเยียวยาโดยเร็ววัน Esan Zap ขอเป็นกำลังใจ ขอบคุณและสู้ๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามและสวัสดีค่ะ